สวัสดีครับผมไอซีนและนี่คือเกม Ready or Not
Talk to Element.
ทีมผม พร้อมหรือไม่
Entry team, negotiations have fallen apart.
โอเค วันนี้มากับ ปืนเอ็ม
Move to secure the premises.
พี เจ็ด
Suspects are highly volatile.
เช็คปืน โอเค พร้อม ครับ ไอ อาร์ Night Vision Infrared Laser เจ๋งแจ๋ว มาพร้อมกับปืนนี่ ปืนจอห์นวิก ของสำนักแต่งทารัน Tactical Innovation เช็คปืน โอเค เลเซอร์เหมือนกัน
Copy that.
รู้สึกจะ เป็นของ
Falling in.
เอส ที ไอ ปืน เอส ที ไอ สองพันสิบเอ็ด มา ไปเลย ปืนจอห์นวิก ลูกดกมากครับ สำนักนี้ ผมเข้าไปแล้ว นี่ไงตำรวจเฮ้ยปะทะ ใจเย็นเพื่อน ล่วงไหม หมอบไปแล้ว เอ็ม พี เจ็ด ก่อนเลย Night Vision ซ้ายมีไหม ขวาประตูปิด ล่วงไปแล้ว
Suspect killed.
คนร้ายล่วงหนึ่ง
Talk to Element. Roger that, entry team.
โอเค
Tag 'em and keep moving.
เข้าไปข้างใน ขวา ซ้าย หลัง ขวาเคลียร์ ห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำเคลียร์ ไป คนร้ายนอนอยู่นี่ มัด โอเค ปืนพก ปืนนี้นี่สุดจริงนะ เป็นที่นิยมในกลุ่มนักกีฬายิงปืน ไอ พี เอส ซี เจ๋งมาก โคตรดี โคตรอยากได้ เสียง โอเค โอเค ตรงนี้เคลียร์ ออกไปเลย ปะทะละ เปลี่ยนแม็ก ลานจอดรถ เคลียร์ กำลังขึ้นไปหมู่บ้าน ข้างบน ข้างบนเป็นหมู่บ้าน โอเค ค่อยๆไป มากับเป็นพกจอห์นวิกครับ ต้องเล่นแบบจอห์นวิกหน่อย มีบ้านหลังนี้กับหลังสูง ไป ลานจอดรถก่อน มีโรงเก็บรถอยู่ เดินแบบนี้นี่คือเสียงดังมาก โอเค พร้อม เปิดไปแล้ว ไม่มี โอเค ไม่มีแอบอยู่ โอเค รู้เรื่อง มา ต่อเลย โอเค บน ไม่มี โอเค ซี คิว บี บ้าน โอเคเคลียร์บ้านก่อน ห้องขวา ต้องย่อง เดี๋ยวคนร้ายรู้ตัว โอเค ไม่มี มีไหม โอเค ไม่เจอ ไปฝั่งนู้นครับ โอเคสุดยอด ดูชุด อ๋อ ลายพรางมัลติแคม โอเค night vision ต่อ ค่อยๆเดิน ก็จะย่องไปนะ โอเค หน้าต่างเปิด ใช้ประโยชน์จากหน้าต่าง ไงพัก จ้า ห้ามเลือดก่อน มันไม่น่าเห็นอินฟราเรดของเราได้ ลงไหม เออ สวยเพื่อน
Drop the gun! Do it now!
โอเค โอเคเข้าไปแล้ว เข้าเลยแล้วกันนี่ไง โอ้ย เห็นแม็ก แค่หน้าบ้านก็เดือดแล้ว ลูกซองซะด้วย
Disable that weapon.
เก็บของกลางก่อนเลย
Absolutely.
คนร้ายลงหนึ่ง
Suspect killed.
T O C reporting.
Weapon secured.
ตรงนี้ก่อนเลยผม
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
ล็อกอีกแล้วโอเคล็อกไปก่อนละกันถ้างั้น ซ้าย ดูขวาโอเคมาซ้ายก่อนเลย ทีละห้อง อือ เปิดธรรมดา สไลด์พายไม่มี ห้องนี้ ขวา ไม่มีมีทางเชื่อม โอเค รังโจร
Police, hands in the air!
ข้างนอกมีข้างนอกเพื่อนเจอแล้ว
Police, hands in the air!
Put your hands up, please.
นี่ไงตรงนี้มีจริงด้วย
Arms outstretched!
โอเค คนร้ายคนร้ายล่วง
Suspect is breathing but unconscious.
ผมมัดเอง
This is T O C. Roger that. Medical assistance is standing by.
โอเค หมดแล้วไหม ปืนจอห์นวิกจัดไปครับ สำนักแต่งนี้นี่คือสุดติ่งทารัน Tactical Innovation ของแท้ ของแท้จริงๆนะเพื่อนๆ โอเค ไม่มี ประตูนี้ สไลด์พายนู่นไง
Police, hands up!
เปิดประตูปิดเฉยเลย อุ้ยโดน เจ็บอีกแล้วห้ามเลือด โอเค มาปะทะเอง ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ให้ยิงแล้วปิดประตูเลยแล้วกัน มา เขายิงมาละ ล็อก
Take it for just fucking cuff me.
แง้ก่อน ข้างในมีแน่นอนเสียงมาแล้ว โอเค ซ้าย ขวา ห้องซ้าย นี่ไง พร้อมตลอดเวลา โยก มุมยิงด้วย โอเค ห้องทางซ้าย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
Eat my ass, pig!
เฮ้ย คนร้ายลูกหนึ่ง
Suspect is breathing but unconscious.
T O C reporting.
Restrain targets.
Roger that. Medical assistance is standing by.
เสี่ยวมาก คนร้ายอย่างเงี้ย ดื้อเหลือเกิน ขวา ซ้าย โอเค ล็อก แงะ กี้ตัวนั้นวิ่งมาตรงนี้แน่นอน โอเค เปิดเลย ยกมือขึ้น เฮ้ย ชักดิ้นไปแล้ว
Suspect is breathing,
คนร้ายน็อก
but unconscious.
ยังไม่ตาย
T O C reporting. Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Restrain targets.
ล็อกเลย มัดเลยครับ ผมปิดประตูให้ โอเค ทำธุรกรรมเรียบร้อย ตามมา สไลด์พาย ห้องขวา โอเค ทางขวา เคลียร์ ซ้าย ขวา ชั้นสอง มา ย่องเลย โอเค เป็นแบบนี้ดีกว่า โอเค ย่องแล้ว โอเค โอ้เปิด เปิดสองสองทางเลย นี่ไง ยกมือขึ้น เฮ้ย โอ้ยังจะควักปืนมายิงเราอีก ห้องขวา โอเค ห้องซ้าย โอเค ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ จบข่าวกันละ จะเข้ามาทำไม ห้องน้ำ ไปฮะ ไปห้องนี้ก่อน
The suspect has expired.
คนร้ายลูกหนึ่ง มัด
T O C to entry team. Copy that, entry team.
มีดทั้งปืนลัง โจรของแท้
Notifying morgue.
โอ้นี่ไง โอ้โห ขอสักปึกได้ไหมฮะ <laughs> นี่อะไร อ๋อมีด โอเคฮะ โอ้โห อะไรอะ โอ้โห จุดขายเหรอ อือ เปลี่ยนแม็กก่อน Night Vision มา เราเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อย เฮ้ย ประตูอะไร ลืมเคลียร์ประตู เปิด ซ้าย ซ้าย ขวา โอเค ประตูขวา ล็อก ผมแงะให้ หลักสูตรพิเศษ หน่วยพิเศษต้องเป็นทุกคน หลักสูตรแงะ โอเค ห้องน้ำ เปิดเข้าไป ทางเชื่อม โอเค ห้องนอนเด็ก เปิดเข้าไป ขวา ซ้าย โอเค ห้องนี้เรามาแล้ว ทิ้งแฝงทิ้งไว้ อือหือ โอเค เข้าไปเลย ซ้าย ขวาเรามาแล้ว โอเค ตึกซิกซ้าย เคลียร์ และหน่วยสวาทพวกเรายังไม่อยากไป นี่ไง ยกมือขึ้น ไม่ยอมทิ้ง แฟต เอาไป โอเค ยังไวเลย เฮ้ย ลงหนึ่ง โอเค
Suspect is bleeding out.
คนร้ายลงหนึ่ง
Needs medical aid.
T O C to high ground.
ปืนกลมือ
Affirmative. Make them stable and proceed with mission.
เก็บเลยของกลาง เก็บได้เก็บ โอเค เข้ามาละ ห้องนอน โอเค สัตว์ตู้ โอเค เปิดประตูไม่ได้ แงะ โอเค มา ทางตรง ปึ๊บ โห ประตูเปิด ขวา ขวา โอเค ไปนู่นเลย มาฮะ ข้างล่างมีไหม โอเค ไม่มี มา ทางเชื่อม อีกตึกหนึ่ง โอเค ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย โอเค อันนี้เป็น มีไหม โอเค เดี๋ยวเพิ่งไป มากับผมก่อน ปึ๊บ ขวา โอเค เปิดมาปึ๊บ ทางตัน ไม่มี ซ้าย ปึ๊บ ยกมือขึ้น
No fucking way!
ยกมือขึ้น
Fuck you!
ยกมือ เออ ขออภัย วิสามันไปหนึ่ง
The suspect is expired.
คนร้ายร่วงหนึ่ง
Make him secure.
โอเค ล็อกไป ด้วย
TOC to entry team.
ห้องนี้ผมเคลียร์ก่อน
Affirmative, entry team.
Threat eliminated.
ขวา ซ้าย
TOC to high ground.
เคลียร์
Affirmative, entry team.
Deploying chem light.
โอเค แท่งเรืองแสง มา ไปฮะ ทีมงาน ทีมงาน เอ ไอ <laughs> เดือดเหลือเกิน ขวา ทางลงบันได มีห้องนี้อยู่ โอเค ล็อกอีกแล้ว งัด ยืนงัดงี้ไม่ได้นะอันตรายมาก โอเค พร้อม เปิด นี่ไง
Ah, shit!
ยกมือขึ้น ยิงก่อน
Get down! I want to see hands!
โอเค
Restrain targets.
เพื่อนจัดการ ซ้าย
Get on the ground now!
ยกมือขึ้น
Police, get down!
ยกมือ เออ คนร้ายล่วงหนึ่ง
This is TOC. Roger that.
Suspect D O A.
Medical assistance, TOC to element.
อัดเอง โอเค
Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
เยอะเหลือเกิน มันเป็นกลุ่ม อะไรสักอย่าง ไป ไม่ต้องสน อาวุธไม่เจอ ไม่เป็นไร เราไม่มัดละฮะ
We've got this under control.
โอ้โหโคตรอันตราย นี่
Feel like a big man, don't ya? Fuck you.
โอเค
Suspect is secured.
ว่าเหรอ
TOC to entry team. Copy. Move on.
ขออภัย มือมันลั่นไปเอง อุ้ย เยอะ แฟต
That gun down.
โอเค
Moving in.
เคลียร์ ไป
Roger that, sir.
ผมขออนุญาตห้ามเลือดก่อน โอ้ ไปเพื่อน
We've got a dead suspect here.
คนร้ายล่วง หนึ่ง
All right, light stick away.
จับเป็น
TOC to entry team. TOC copies all.
หลังโจรของ
I'm not saying
Proceed with your mission.
แท้
shit.
จับเป็นหนึ่ง
Suspect is secured.
TOC to element.
มัด
Copy. Move on.
เอา ล่วงอีกคน อ๋อ ยังไม่ล่วง
Suspect secured.
จับเป็นอีกหนึ่งราย
TOC reporting. Roger, entry team.
Suspect D O A.
คนร้ายล่วงหนึ่ง
Great work. This is TOC.
มัด
Affirmative, entry team.
โอเค มาฮะ ห้องน้ำ ห้องนี้สามคนเลยนะ ห้องน้ำเคลียร์ ไป วอลบอกหมดแล้วนะ โอเค สไลด์พาย
I get it. You got a job to do.
โอเค ซ้าย โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร
Provide support on me.
ตามผมมา on my six ที่หก นาฬิกา
I get it. You got a job to do.
โอเค บันได มีไหม มีไหม ย่อ อันตรายมาก โอเคครับ ลงบันไดไปแล้ว เดี๋ยวประตูเนี่ยเปิดอย่างเดียวเลย เข้าห้องด้านในไม่มีอะไร ห้องขวาก่อนเลย สไลด์พายไป ควิกสไลด์ไม่มี โอเคห้องนี้ เข้าไป ไม่มี ประตูนี้ ไม่มี โอเคมีแต่รถจอด โอ้ เรานี่คือ เคลียร์หมู่บ้านแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนแม็กก่อน โอเค ปืนจอห์นวิกยิงไปบ้างหรือยัง เปลี่ยนแม็กอีก โอเค พี เจ็ดก่อน มา ยกมือขึ้น เปลี่ยน <laughs> โอ้ย
Move in and clear it.
เข้าไปเคลียร์ผม ห้ามเลือดก่อน
Roger that, sir.
บ้าจริง
Cops, man.
โอเคผมเข้าห้องนี้ละ ทาง เปิด
Cops on the block!
อืมซ้าย ข้างในเคลียร์ โอเค
Drop your weapon! All right, I stick away.
โอเค
Drop the gun. Drop it.
drop the gun มี คุณเจอกันตรงไหนครับ
Suspect is down but breathing. He's stable
คนร้ายมึน
and he's ready for evac.
T O C reporting.
ไม่ล่วง
Roger that.
ล่วงนี่หว่า
Medical assistance is standing by.
โหลูกซองเลย โอเค ด้านนอก
Put your hands up!
ปิดประตู
Chem light out!
เรืองแสง เจอตรงไหนกันฮะ ไม่เจอนี่ครับ คุณหลอกดาวฮะ พวกคุณหลอกผมได้ไงครับ ผมหัวหน้าชุดนะฮะ โอเค สไลด์พาย ด้านนอก ไม่มี ซ้าย ขวา โอเค อันตรายมาก ลูกขวา
Get down and put your hands up!
นี่ไง ยิงอยู่เมื่อกี้ โหอยู่นู่นน่ะ มา
Provide support on me.
Right behind you.
ตามผมมา มีอยู่ตัวหนึ่ง ยิงอยู่ไกลๆอ่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดินไปทั่วเลย โอเค ซ้าย มา ใครเลยดิ ปึ๊บ ซ้าย ขวา ห้องนี้ ปิดเลย ทางนี้ โอเค ปิดเลย เพื่อนยิงตรงไหนกันครับ บอกผมมาด้วยฮะ อบอุ่นมากเลย เอ ไอ กองกันกับเรา โอเค นี่ไง ลงอยู่นี่
We've got a dead suspect here.
คนร้ายลงหนึ่ง
TOC reporting.
มัดตรงนี้ แหละ
TOC copies all. Proceed with your mission.
ไม่ล่วงเว้ย จับเป็นหนึ่งราย
TOC to entry team.
พร้อมปืน
Roger. Trailers inbound.
กล็อก สู้ปืนจอนได้เปล่า เอส พี ไอ โอเค มา โอ้โห ประตูนี้เปิด โอเค เสียวเหลือเกิน ชิดขอบไปก่อน เข้าไปแล้ว สไลด์พาย โอเค ข้างในเหมือนจะไม่มี อันตรายมาก เข้าทางหน้าบ้าน โอเค อ้อมมาเพื่อเข้าหน้าบ้านนะฮะ เราเข้าไปแล้วหรือเปล่า บวกไปแล้ว โอเค อ้าว ไม่ได้มัด <laughs> โอเค ขวา แต่ยังได้ยินเสียงคนอยู่เลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คนร้ายลงหนึ่ง
Suspect killed.
แมนดาว
TOC to high ground.
Make him secure.
Copy that entry team.
ล็อกเขาด้วย มัดเลย
Notifying trailers.
Suspect down.
โอเค
TOC to entry team. Roger that entry team. Tag 'em and keep moving.
โอเคครับ คีปมูฟวิ่งอยู่ฮะ โอเคมา ตรงนี้เลย ตรงนี้ที่ปะทะหนักๆ ขวา ซ้าย ไม่มี มีคนล่วง
Suspect is breathing but unconscious.
นู่นไง
TOC to high ground.
Now!
Copy. E M Ts and trailers
โอเค
Weapon and get your hands up!
คนร้ายล่วงหนึ่ง
are standing by.
มัด เปลี่ยนแม็ก ถึงเวลาจะใช้แล้วแม็กหมดยุ่งเลยนะ
This is
นี่ไงยกมือขึ้น
Hands up, do it now!
ลูกหนึ่ง วิไปเลยครับ
Suspect killed.
โอเค
This is TOC.
มัดเองเลย
Roger, entry team. Notifying medical.
เอานี่ล่วงอีก
Suspect is breathing, but unconscious.
โอเค
TOC to element. Roger that. Medical assistance is standing by.
ปืนอยู่ นี่ โอเค กองอยู่นี่สอง ขวา ประตูนี้ปิดได้อย่างไร ซ้าย ขวา โอเค ต้องห้ามปิด หลักการเคลียร์ โอเค อ้าว ติดเพื่อน โอเคครับ ไปฝั่งนู้นก็ได้ครับ ขออนุญาต ตามผมมา โอเค เหลือไหนอีกทีนี้ เหลือตรงไหนอีก อ้าว นี่ล่วงพี่
The suspect has expired.
คนร้ายล่วงหนึ่ง ครับ cover ผมที
TOC to entry team. Roger that. Continue with your mission.
ดำเนินภารกิจต่อไป หัวหน้าชุดบอก สไลด์พาย ลงมา ทีนี้เราเคลียร์ยังวะ ลืมไปหมดแล้วนะฮะ ลงไปเลย สไลด์พาย โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอเค ตึกหลังนู้น โอ้ย เดินอย่างนี้นั่นอันตรายมาก ไม่มีที่หลบ เขาไม่ค่อยเดินกันนะ โอเค ให้บ้านหลังนี้เลย แล้วก็โกดังนู้น ผมเข้าเคลียร์บ้านหลังนี้ก่อน สไลด์พายเข้าไป ไม่มีอะไร บ้านเคลียร์ ขึ้นไปชั้นบนไม่ได้ โคตรอันตราย โอเค มีหลบอยู่ไหมฮะ ประตูเปิดไว้ ประตูเปิดไว้นะฮะ รู้สึกจะวนแล้วมั้ง ปึ๊บ โอเค จบหรือยัง จบแล้ว โอเค กลับฐาน อย่างอื่นไม่เก็บฮะ เก็บโจรให้หมด
Stay on me.
ไปออนเมย์ครับ
Right behind you.
กลับบ้านกัน เพื่อน เจ้าที่ปลอดภัย กวาดล้าง อะไรดี ตั้งชื่อว่าอะไรดี กวาดล้างลังโจรเรียบร้อย กลับบ้าน เอ็ม พี เจ็ด เช็คปืน โอเค ลูกยังเหลืออยู่ ไม่ อินฟราเรดเลเซอร์ ใช้งานคล่อง นี่ครับ พระเอกของเราที่ไม่ได้ใช้เลย เปลี่ยนแม็กด้วย ทารัน Tactical Innovation โมเดลปืน เอส ที ไอ สองพันสิบเอ็ด ปืนที่นิยมของหมู่นักกีฬา และเจ้าหน้าที่ถ้ามีงบ <laughs> ไปฮะกลับครับ ระหว่างกลับก็เกริ่นนำไปฮะทุกท่าน โอ้โห ทีมงานพ่นได้สวยงามเหลือเกิน ไป ไปขึ้นรถกัน อันนี้คือเคลียร์แล้วนะ สไลด์พาย
Fall in. On me.
On my six ตามผมมา ไปเพื่อน กลับฐาน เช็คยอด หนึ่ง สอง สาม สี่นาย รวมหัวหน้าชุดเป็นห้า โอเค กลับบ้านไปหาลูกเมียได้ ภารกิจเลิก วสิบสี่แต่เวลานี้ โอเคครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เคลียร์ให้เรียบร้อย อันนี้คือจุดเริ่มต้น เราเดินขึ้นมาบันได เข้าห้องนี้เลย เมื่อยคอ เจ้าหน้าที่เมื่อยคอ เข้าไปครับ เข้าไปเลย อันนี้อันแรก ผมเก็บไปแล้วเมื่อกี้ เจอ อยู่อันนี้นะ เข้าไปข้างใน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอีกที ตรงนี้ฮะ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ที่เลเซอร์ชี้ ตรงนี้เลยครับ โอเคไป ไปหาอันที่สองกันต่อดีกว่า ทำก็ทำให้เรียบร้อยครับ ภารกิจเรา นอกจากกวาดล้างแล้วก็ต้องรวบรวมข้อมูลของกลุ่ม กลุ่มโจร ใช้คำกลุ่มโจรแล้วกัน เข้าใจง่ายดี ไปฮะ ไปต่อ ไปหาต่อครับ อีกอันนึง ไม่รู้อยู่ไหน มา คีปเอาครับ <laughs> เตือนเราว่าคีปเอา โอเค มา ที่ที่สอง บ้านหลังซ้าย ไอ้บ้านหลังขวาเนี่ย เข้ามาเลย ตรงมา ขึ้นบันได แมะ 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 ไปครับ ไม่เห็นก็ night vision ไป ขึ้นบันไดเสร็จเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เจอเลย ไหนออก นี่ไง
Collecting evidence.
โอเค ครบแล้ว ครบแล้วครับผม มาฮะ
TOC to entry team. Excellent work, entry team.
สุด ยอด
Report to center for debrief.
ผมกลับได้แล้ว เมื่อกี้ผบ.ไล่ลงจากรถ ให้มาเก็บของให้หมด <laughs> บีบอย โอเคครับผม
Give it to me like.